ความกดดันที่ขึ้นฝึก ตอนปี2ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ BT นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบพี่เก๋แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เก๋นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความกังวลแล้วก็ความกดดันตอนขึ้นฝึกปี 2 ให้ฟังนะคะสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะมาเรียนก็ฟังไว้นะคะ หรือว่าน้องๆที่กำลังจะขึ้นปี 2 ก็ฟังไว้นะคะ ทุกคนจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็อย่าให้เป็นเหมือนพี่นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ความกดดันของเราหรือว่าความกลัวของเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่เรานะคะอาจจะยังไม่แม่นใน ประสบการณ์นะคะ หรือว่าการทำหัตถการต่างๆนะคะ เนื่องจากปี 2 นะคะ เราจะเพิ่งเป็นการขึ้นฝึกครั้งแรกนะคะ แต่เราจะเคยขึ้นไป บนวอร์ดแล้วนะคะ ตอนที่ทำจิตอาสาหรือว่าแบบ ตอนปี 1ที่ขึ้นไปแบบว่าซักประวัติตรวจร่างกายผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะ แต่เราจะยังไม่ได้แบบว่าขึ้นฝึกแบบจริงจังหรือว่าทำหัตถการอื่นๆนะคะ ก็จะมีแค่ช่วยพี่นะคะ แต่ตอนปี 2 นะคะ เราจะได้ขึ้นฝึกไปทำหัตถการแบบจริงจังนะคะทุกคน ซึ่งความตื่นเต้นและความกดดันมันจะอยู่ตรงที่เราจะได้ทำหัตถการครั้งแรกนะคะทุกคน คือเราจะได้ใส่ NG ครั้งแรก เราจะได้ใส่สายสวนปัสสาวะเองครั้งแรก เราจะได้แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างครั้งแรก เจาะเลือดครั้งแรก ให้ยาผู้ป่วยทางหลอดเลือดดำครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆ เพราะว่าเรานะคะก็คือเคยฝึกเฉพาะกับหุ่นหรือว่ากับในแลบใช่ไหมเรายังไม่ได้เคยทำของจริงหรือว่าทำคนจริงๆนะคะ พอเราได้มาทำนะคะ เราจะตื่นเต้นแล้วก็กดดันมาก แล้วมันจะมีความสั่นเกิดขึ้นนะคะทุกคน สิ่งที่พี่อยากแนะนำให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ ก็คือการที่เรานะคะต้อง ฝึกทำหัตถการนั้นบ่อยๆนะคะ หรือว่าอ่านทบทวนเพื่อให้เกิดความแม่นยำนะคะ หรือว่าจะดูวิดีโอการฝึกต่างๆนะคะ เพื่อให้เราเชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่าตอนขึ้นไปนะคะ พอตอนที่เราขึ้นไปฝึกนะคะ จะไม่ใช่แค่แบบ กดดันกับหัตถการนะคะ คือมันจะมีหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะคะ เช่นแบบ พอเราแบบไม่เป๊ะใช่ไหมเราแบบเอ้ยไม่แน่ใจว่าแบบมันต้องใส่ขั้นมันมีขั้นตอนเยอะมากว่าแบบแต่ละอย่างทำยังไงอย่างใส่ NG ใช่ไหมคือมันจะไม่ใช่ว่าเอาสายมาแล้วใส่เลยใช่ไหมคือมันจะต้องแบบว่ามีการแบบทำความสะอาดก่อนใส่ถุงมือใส่ตอนไหนอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นขั้นตอนเป๊ะๆนะคะ ซึ่งเราจะแบบว่า ต้องแบบจำให้ได้ทุกขั้นตอนไม่ใช่ว่าแบบอยากจะใส่ตอนไหนก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันจะมีความกดดันอย่างแรกเลยก็คือแบบเกี่ยวกับหัตถการพวกนี้แหละ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำนะคะ แล้ว ความกดดันที่2ที่จะตามมานะคะ ก็คือพอเราแบบอาจจะแบบไม่เป๊ะในหัตถการตัวเอง ไม่มั่นใจในความรู้ของตัวเองอะว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะถ้าทำกับอาจารย์เนี่ยเราก็จะตื่นเต้นมากนะคะ ความกดดันที่2นั่นก็คืออาจารย์นะคะ ถ้าแบบได้อาจารย์แบบ อาจารย์แบบคนที่แบบเก่งๆหน่อยเข้มๆหน่อยที่จะฝึกเราให้แบบเป็นพยาบาลที่ดีเข้มๆอะไรเงี้ยก็คือเขาอาจารย์ค่อนข้างที่จะโหดนะคะอาจารย์พยาบาลโหดมากเราจะรู้สึกแบบกดดันเป็นอย่างมากกับการแบบขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะเครียดค่อนข้างเครียดค่อนข้างเครียดนะคะตอนที่เราฝึกเพราะว่าอาจารย์นะคะค่อนข้างที่แบบ strict ทุกอย่าง เพราะว่าเราปี2ใช่ไหมอาจารย์ก็คือแบบจะคุมถ้าสมมติว่าเรามีให้ยาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแบบดูทุกอย่างกับเราอะไรเงี้ยคือไม่ปล่อยเราจะอยู่ทุกอย่างที่เราทำเพราะฉะนั้นน้องๆก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบกลัวทำไม่ได้กลัวแบบผิดพลาดอะไรอย่างงี้เพราะว่าอาจารย์จะประกบเราตลอดจะสอนเรา แบบไม่ห่างมันเลยทำให้เราแบบเกิดความกดดันมากยิ่งขึ้นแบบถ้าเราไม่ไปหัตถการเราก็อาจจะมีแบบโดนดุโดนอะไรตำหนิได้ให้เราแบบกลับไปคัดกลับไปจดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่า เราจะต้องได้เจอแน่ๆกับแบบว่าถ้าตอบไม่ได้ก็คือต้องกลับไปคัดกลับไปจดมาอะไรอย่างนี้คือแบบบางครั้งก็เคยโดนแบบ10จบ50จบก็มีนะคะเพื่อนพี่เคยโดนแบบตอบคำถามไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้กลับไปคัดไปจดมานะคะทุกคนก็คือนี่จะเป็นความกดดัน ที่จะเกิดขึ้นตอนฝึกนะคะก็คือ อาจารย์ค่อนข้างโหดนะคะแล้วเราก็ต้องแบบ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมความรู้ให้พร้อมในการไปตอบคำถามอาจารย์นะคะทุกคนน้องๆที่จะขึ้นปี2ก็อย่าลืมเตรียมความรู้ให้พร้อมในการที่จะไปตอบอาจารย์นะคะ ขนาดพี่อยู่ปี4พี่ยังแบบตอนจะขึ้นตอนอะไรเราก็ต้องกลับมาทบทวนหัตถการต่างๆย้ำๆให้แบบว่าจำได้ขึ้นใจนะคะบางครั้งการที่เราแบบไปเรียนภาคทฤษฎีมามันอาจจะลืมไปบ้างบางส่วนอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องทบทวนก่อนขึ้นฝึกนะคะทุกคน3นะคะความกดดัน อันสุดท้ายนะคะที่พี่ยกให้เลยก็คือ care plan นะคะเพราะมันเป็นครั้งแรกที่น้องๆจะได้ขึ้นฝึกและได้เขียน care plan แบบจริงจัง น้องๆอาจจะงงนะคะว่า care plan คืออะไรนะคะ care plan ก็คือมันเป็น แผนการ พยาบาลที่เราจะไปดูแลผู้ป่วยในวันถัดไปนะคะโดยมันจะมีหลักการทำก็คือเรานะคะวันแรกที่เราขึ้นไปเราต้องไปซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้นะคะแล้วนำมาเขียนเป็นแบบฟอร์ม เพื่อส่งอาจารย์นะคะว่าคนไข้เรานะคะชื่ออะไรแบบเราต้องรู้ประวัติครบทุกอย่างชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะอายุเท่าไหร่เงินเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็ข้อมูลสุขภาพทุกอย่างตามแบบแผนกอร์ดอนนะคะก็คือแบบ กินอยู่หลับนอนออกกำลังกายพักผ่อนความสัมพันธ์เพศอะไรอย่างนี้คือเราต้องรู้ทุกอย่างนะคะตาม11แบบแผนกอร์ดอนแล้วก็เราก็จะนำ สิ่งที่เราสัมภาษณ์มานะคะที่เราได้เป็นปัญหาคนไข้นะคะมาวางแผนการพยาบาลให้กับคนไข้นะคะเพื่อที่จะดูแลเขาในวันพรุ่งนี้นะคะก็คืออย่าง เราไปซักประวัติเขาวันนี้ เป็นวันแรกที่เราขึ้น แล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องไปวางแผนมาว่า คนไข้อาจจะมีอาการท้องผูก เราก็ตั้งข้อปัญหามาว่าแบบมีอาการท้องผูกเนื่องจากท่องกิจวัตรประจำวันอะไรแบบนี้ คือเราจะต้องตั้งแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะนำแผนการพยาบาลที่เราจะวางแผนว่าพอเขาท้องผูกแล้วนะคะ เราจะทำกิจกรรมพยาบาลอะไรให้เขาบ้าง เช่น 1 ให้รับประทานน้ำให้มากๆในแต่ละวัน ต้องให้คนไข้ทานผักเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องวางแผนเพื่อที่จะไปดูแลเขานะคะ มันจะไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาจะไปดูแลอะไรเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะต้องมีแผนวางไปก่อนว่าเนี่ยคนไข้มีปัญหา 1 2 3 แล้วเราต้องทำตามนี้เวลาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แต่ถึงอาจจะไม่เป๊ะมากแต่ว่าก็ให้เป็นแพทเทิร์นว่าเราต้องทำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงแบบ เกี่ยวกับยาที่อยู่ใน ที่เราจะต้องเขียนแบบว่าแบบ คนไข้เราได้ยาอะไรบ้าง เราต้องมีความรู้ เราต้องไปหาความรู้เรื่องยาว่ายาตัวนี้ช่วยอะไร แล้วก็ส่งผลอะไรต่อคนไข้บ้างประมาณนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่ารู้ว่าให้ยาคนไข้ ตอนไหนบ้าง แล้วก็หลังอาหารก่อนอาหาร พร้อมมื้ออาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยานั้นส่งผลให้คนไข้แบบท้องผูกกดมากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วอาจส่งผลกับคนไข้อะไรเงี้ย คือเราต้องมีความรู้เพราะว่าเราจะโดนอาจารย์ถามชัวร์ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ ก็คืออาจารย์จะชอบถามเกี่ยวกับคนไข้เป็นอะไร เราก็ต้องรายงานแบบ ละเอียดยิบอะค่ะว่าเป็นอะไรก่อนมาโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องพวกนี้เดี๋ยวพี่จะมาลงรายละเอียดให้ฟังทีหลังเนาะว่าเกี่ยวกับการเขียน care plan แบบจะเอาแผนเปิดให้ดูเลยว่าแบบต้องถามอะไรบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็วางแผนอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับความกดดันทั้ง3อย่างที่พี่เล่ามานะคะ เป็นสิ่งที่น้องๆนะคะ ควรเตรียมตัวนะคะ เด็กๆปี1ต้องเตรียมตัวหรือว่าคนที่จะกำลังจะเข้ามหาลัยก็ฟังไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็จะได้ทำใจไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย